อ่ะทุกคน อันนี้ทอดแบบ ให้ผู้บ่าวผู้สาวเขากินกันเด้อตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันจะ ลักษณะของความกรอบไม่เหมือนกับ ตัวพองเมื่อกี้เด้อครับทุกคน ตัวนี้เหมาะสำหรับหนุ่มสาวที่เขาไม่ใช้ฟันปลอม <laughs> นี่ นี่ทุกคนเห็นไหม ตัวนี้มันทรงเหมือนจะติดมันนะทรงเหมือนจะติดเนื้อติดมันนะครับทุกคน อันนี้เหมาะสำหรับคนหนุ่มสาวเขารับประทานเด้อคนเฒ่าก็อันอมไหลจักหน่อยเด้อ <laughs> ผู้เฒ่าที่ว่ามีแขวเด้อพี่น้อง เนาะอันนี้ก็ว่าพื้นว่าคนมีแขวกับคนบ่มีแขวหนุ่มกับสาวคนเฒ่า นะครับผมอันนี้ก็จะกรอบ ตัวนี้จะกรอบครับผม แต่ตัวนี้จะอร่อยนะอร่อยกว่าตัวเมื่อกี้นะครับทุกคนเพราะว่าตัวนั้นมันพองถ้ามันพองแล้วเอ่อรสชาติของ ความอร่อยมันก็จะแตกต่างกับตัวนี้เด้อ เด้อฉะนั้นตัวนี้มันมันจะแพงกว่าเด้อทุกคนตัวนี้มันจะแพงกว่า ราคามันจะดีกว่านะครับผมแต่ ตัวนี้มันจะติดติดรสชาติได้เยอะเพราะว่ามันจะ มันจะติดมันติดมันติดเนื้อ นะครับผมนี่ นี่เหมาะสำหรับคนหนุ่มสาวนะครับแต่ผู้เฒ่าก็กินได้อยู่เอาไปโขก เอาไปใส่ครก แล้วก็โขกเอาโขกเอาคลุกข้าว นี่สลัดอย่างนี้นี่ นี่รอบที่สอง นี่เห็นไหมทุกคน พองเหมือนเดิมนะครับแต่คนละคนละ คนละเวอร์ชั่นของเมื่อกี้เด้อเมื่อกี้เวอร์ชั่น นี่ก็อุ่นไป อุ่นไปกว่าตัวนั้นจะ ได้ทอด ก็คงจะแยกตัวแหละตัวนั้นเสร็จพอดีแหละ นะครับ อ้าวทุกคน นี่ น้ำมันเก่า น้ำมันเก่าที่ทอดแล้วควรจะ ตักออกเด้อทุกคนมันจะได้ไม่มีกลิ่น นะครับ น้ำมันเราเยอะเพราะเราใช้น้ำมันหมู นะครับ เราใช้น้ำมันหมูที่เราทอดนี่แหละเอาไปทอดต่อ นะครับเป็นน้ำมันสวย เออ เห็นไหมนะ นี่ นี่ อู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  เห็นไหมทุกคนตัวนี้จะแลดู น่ารับประทานกว่า หัวเมื่อกี้นะ มีอยู่สองอย่างนะทุกคนไม่ได้อย่างเดียวเด้อตัวนี้จะมีราคาราคาจะดีกว่านะครับเนื่องจากว่า น้ำหนักมันดีด้วยแล้วก็ รสชาติมันก็จะดีด้วยนะทุกคน ครับ นี่แหละครับผม เอาละจบคลิปแค่เพียงเท่านี้แหละ ให้ดูเท่านี้แหละ วันวันหนึ่งก็ให้เพื่อนๆดูเท่านี้แหละ สวย นี่ไม่แคล้วต้องเทให้ดูความสวยของมัน นะครับผม ความสวยของมันรสชาติของมันดีกว่านะจ๊ะ ครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม